Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ คะน้าเม็กซิโกประโยชน์เพียบรักษาได้เกือบ100โรค โดยคะน้าเม็กซิโกเป็นตระกูลเดียวกันกับมันสำปะหลัง ยางพารา ฝิ่นต้น หนุมานนั่งแท่น สลักได และสบู่ดำ ส่วนถิ่นกำเนิดของคะน้าเม็กซิโกคาดว่าเป็นผักท้องถิ่นในเขตร้อนของประเทศเม็กซิโก โดยน่าจะมีการแพร่กระจายของสายพันธุ์อยู่ในกัวเตมาลาและอเมริกา แต่ปัจจุบันก็พบในประเทศไทยอยู่หลากหลายพื้นที่ เพราะเป็นผักปลูกง่ายโตไว และยืนต้นนาน โดยในประเทศไทยเรียกคะน้าเม็กซิโกหลากหลายชื่อ ทั้งคะน้าเม็กซิโก คะน้าเม็กซิกัน ผักไชยา ผักชายาในภาษาสเปน ต้นมะละกอกินใบ เพราะใบคล้ายกับมะละกอมาก หรือต้นชูรสเป็นต้น และยังสามารถนำมาประกอบเป็นอาหารได้อีกด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีในการดูแลสุขภาพจริงๆค่ะสำหรับคะน้าเม็กซิโก ผักไชยา สมุนไพรดีสรรพคุณเพียบ กินป้องกันโรคโลหิตจาง ล้างสิ่งตกค้างในตับ ที่ต้องบอกก่อนเลยว่าหาทานได้ไม่ยากแต่มากไปด้วยคุณประโยชน์จริงๆ โดยผักคะน้าเม็กซิโกมีรสชาติที่อร่อยกรุบกรอบไม่มีเหม็นเขียว สำหรับประโยชน์ของคะน้าเม็กซิโกมีมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มระดับแคลเซียม ช่วยป้องกันโลหิตจาง ควบคุมน้ำตาล ดีสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ป้องกันอาการเวียนหัว และรักษาโรคหอบหืด นอกจากนี้ยังปรับปรุงการทำงานของสมองและสายตา แก้อาการเจ็บคอ รักษาโรคกระดูกพรุน และปรับสมดุลของการเผาผลาญเรียกได้ว่านอกจากจะอร่อยแล้วยังมากไปด้วยประโยชน์จริงๆค่ะ และสำหรับข้อควรระวังในการกินผักคะน้าเม็กซิโก ย้ำอีกทีว่าผักไชยาหรือผักคะน้าเม็กซิโก มีสารอาหารมากกว่าผักใบเขียว 2-3 เท่า ดังนั้นก็จัดว่าผักคะน้าเม็กซิโกเป็นผักที่น่ารับประทานเพื่อสุขภาพไม่น้อย แต่ทั้งนี้ไม่ควรกินผักไชยาหรือผักคะน้าเม็กซิโกแบบดิบๆสดๆ เพราะในใบสดมีสารกลูโคไซด์ซึ่งจะปลดปล่อยสารพิษจำพวกไซยาไนด์ออกมาทว่าสารนี้จะถูกทำลายได้ง่ายๆ ด้วยการทำให้ผักสุกก่อนรับประทาน ฉะนั้นก็ควรกินผักคะน้าเม็กซิโกแบบปรุงสุกนะคะ